ครับ
อ่ะโอเคค่ะได้นะคะอาจียอน
ครับ
อัปเดตหัวใจค่ะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งช่วงนี้
หึ
ทำไมได้ไหมคะ ช่วงนี้
นี่เริ่มแล้วใช่ไหมอ๋อ
เริ่ม กล้องเดินแล้วจ้ะเออ
<laughs> ค่ะ
อ่ะหัว
อ่ะช่วงช่วงนี้มุ้งมิ้งมาก
มิงเหมือนกันเออ
ก็เหมือนเดิมค่ะเรื่อยๆ
เออ
อย่างที่พี่ๆเห็นนะคะ
แฮปปี้
แฮปปี้ดีค่ะ
เออกี่ปีแล้วครับรอบปีนี้
จะจะสามปีแล้วใช่ไหม
จะสามปีแล้วใช่
เออ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับ ต้อง
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ทะเลาะก็งอกัน
เออ
<laughs> คุยกัน
เออ
มีอะไรก็คุยกันค่ะใช่ค่ะ
เออแสดงว่าปรับตัวกันค่อนข้างลงตัวมาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบมีอะไรก็คือแบบรู้ว่าแบบเขาต้องการอะไร เขาก็รู้ว่าแบบหนูต้องการอะไรอะไรเงี้ย
ๆทะเลาะกันถี่มากน้อยแค่ไหนคะหรือว่าจริงๆแล้วมันน้อยมาก
เออช่วงช่วงนี้บ่อยนิดนึง <laughs> ไม่แต่แบบแค่แบบเรื่องเล็กๆหน่อยๆอะค่ะ
ทำไมครับ อ่า
แต่ว่าก็คือแบบก็คุยกัน เพราะว่าแบบทำธุรกิจด้วยอะค่ะ ก็เลยแบบมีเรื่องจุกจิกเยอะใช
อ่า
ปัญ่หาเริ่มมาจากธุรกิจใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือแบบแค่ไอเดียกันเลยแบบระวังประชุมอะค่ะ ก็คือแบบประชุมเนี่ยเวลาประชุมก็คือแบบไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบแฟนกันแล้วไง
อืม เป็นเป็นทีมงานแล้วเออ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ถึงขั้นรุนแรงแบบขึ้นขั้นเลิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืมไม่ค่ะไม่ค่ะ ก็คือแบบอยากอยากให้แบบธุรกิจไปแบบ แบบสวยงามแค่นั้นเองอะค่ะเขาแค่อยากให้แบบดูดีค่ะ
อ่ะสามปีพี่ฮันน่ารักขึ้นยังไงบ้าง
น่ารักขึ้นค่ะเขาก็แบบปรับตัวมากขึ้นด้วย แล้วก็คือแบบเขาเป็นคนที่เอ่อใจร้อนด้วยไงอืมก็เลยแบบเขาก็แบบปรับตัวให้แบบใจเย็นลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า เอออ้อนเก่งขึ้นไหมคะ
เขาคือ
เขาหรือเราอ้อนเก่งกว่า
ใครอ้อนเยอะกว่ากัน
งอนเหรอคะ
อ้อนอ้อน
ว่าอ้อน
อ้อน
อ้อน
ขี้อ้อน
ตัวเอง
ทั้งคู่อ่ะ
อ่าก็เก่งทั้งคู่
อืมทั้งคู่ ใช่
แต่ในรูปในไอจีดูแบบว่าดูหวานถี่แบบแทบทุกรูปที่จะต้องแบบ
อืม
ลงคู่มีรูปคู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็โควิดเนี่ย <laughs> ไปไหนไม่ได้แล้วก็ทำงานก็คือแบบโดนแคนหมด <laughs> ก็เลยพยายามจะหากิจกรรมที่สามารถทำได้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันเจอไม่ได้อ่า อ่า
ก็ก็แบบ ก็แบบไปไปมามาก็คือแบบมีอะไรก็แบบเอออยากกินอะไรก็คือแบบทำให้หรือแบบเล่น TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไปเรื่อยแล้วก็แบบไปดูรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี มีคนพบความสุขใหม่ๆไหมแบบด้วยกันไหมคะสองคนเลยเนี่ยแบบว่าสิ่งที่ชอบทำด้วยกันสองคนแบบเป็นช่วงโควิดแล้วมันแบบได้ทำ
เลย ในช่วงโควิดได้เจออะไรที่
เออ
ที่มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะ
รู้สึกว่าทำด้วยกันแล้วแบบ
ฉันใช้ศัพท์ยากไป
ที่มันพิเศษมากกว่าปกติที่ที่เราเคยทำมาก่อน
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหนูจะแบบเสพอะไรที่เขาชอบ อย่างเช่นเขาชอบแบบเอ่อสะสม Bearbrick อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็จียอนก็แบบค่อยๆศึกษาเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องแบบ เรื่องแบบรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเอ่อจาก พวกศิลปินต่างๆอะค่ะคือแบบชอบก็คือแบบซื้ออะไรเงี้ยไปดูอย่างเงี้ยคือแบบชอบชอบเสพ
อืมเราก็ไปดูเป็นเพื่อนเขาเราก็คือไปดูกับเขาด้วยแล้วก็อินขึ้น
art มากขึ้นนะคะ ใช่ค่ะอินขึ้น
อืม
อย่าง
<chuckles>
อย่าง
สาม
พอ
อย่างสาม
พอเวลามีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นได้ได้คุยถึงเรื่องอนาคตบ้างหรือยัง
จริงๆคุยบ้างไหมก็คือคุยบ้างอะค่ะแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบ แบบ
จะให้มันเกิดขึ้นเลย
ใช่แบบ plan เลยว่าเออไปวันไหนวันไหนหรือแบบตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทั้งคู่ก็จะแบบไม่ค่อยชอบอืม
เออ แล้วอยากแต่งหรือยังคะเรา
ตอนนี้เหรอคะ
เอออยากแต่งไหม
ตอนนี้ยัง
นะ ทำไมลงอยาก
ไม่รู้ค่ะตอนนี้ happy ดีอะค่ะก็คือแบบใช้ชีวิตที่แบบเอ่อเป็นคู่ด้วยแล้วก็เป็นชีวิตของตัวเองด้วยคือแบบไม่มีอะไรที่แบบ
เออ อืม
ไม่รู้อะไม่ไม่มีอะไรที่มันกั้นนะคะก็ชอบชอบ
อย่างเห็นบอกว่าช่วงนี้เราทะเลาะกันบ่อยขึ้นคนไทยมันจะมีอาถรรพ์ว่าแบบสามปีเลิกแบบเนี้ยเรากลัวบ้างไหม
สามปีเจ็ดปี
สามปี สามเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เราเคย
อ๋อ
สามแล้วก็เจ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าคนไทยเขาจะเชื่อกันเลขพวกเลขพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีไม่ดีหนูก็จะแบบเสียบเป็นเป็นชาติอย่างนี้เลยแบบเป็นคนเกาหลีไงไม่เชื่ออย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าคนเกาหลีเขาไม่มี พวกนี้ใช่ไหม
น่าจะมีแล้วค่ะคือแบบ
เออแต่เราไง
คือคือแบบเข้าใจยากขึ้นไหมมันไม่ไม่ใช่แต่ว่าแค่เรื่องเรื่องที่แบบปรับจูกันไม่ปรับ
อืม ปรับจูน
จูนกันมากขึ้นแค่นั้นเองใช่
ของเราก็ถือว่าเป็นเรื่องธุรกิจไปที่ได้แบบมีการทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆได้
ใช่ค่ะถ้าเป็นเรื่องคู่ก็คือแบบทะเลาะกันแบบ อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> คือแบบกินอะไรคือแบบไม่เลือกสักทีก็เลยแบบงอนกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบปัญญาอ่อนอะอืม
เออ อ่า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  อ่า อ่าไปที่เรื่องโควิดหน่อยเห็นว่าใช่ไหมค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจอ่ะโควิด
กลับบ้านไม่ได้ธุรกิจ
เป็นไงบ้างผุดธุรกิจขึ้นมาใหม่น้ำส้ม
จริงๆก็ไปได้ดีอะค่ะแบบไม่ได้คาดคิดว่าจะดีขนาดนี้อะค่ะก็ทุกคนก็ชอบเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อ่าน้ำส้มอะไรคะ
เนื้อแน่น ดีจัง
ใช่ค่ะน้ำส้มดีจังค่ะ
ก็คือ ทำงานหนักเลยแล้วก็
ทำไมถึงเลือกธุรกิจนี้ถึงมาจากธุรกิจนี้ครับ
จริงๆพี่ฮั่นกับหนูอะชอบชอบชอบกินน้ำชอบกินส้มหนูอะชอบกินส้มแต่พี่ฮั่นอะชอบดื่มน้ำส้ม
อืม อืม
แต่ว่าคือแบบพอพอกินไปกินมาแล้วจียอนรู้สึกว่าเหมือนแบบเนื้อส้มมันไม่ค่อยมีอะก็เลยแบบอยากให้มีแบบเนื้อส้มเยอะๆ
เออ
ก็เลยจริงๆเราก็ทำกันเองตอนแรกแล้วก็ให้ให้แบบคนรอบข้างคือใครคนรอบข้างก่อนว่าเป็นไงเป็นไงแล้วก็แบบทุกคนก็ชอบอ๋อเหรอก็เลยแบบถ้างั้นจริงจังเลยดีกว่าก็เลยแบบเริ่มจริงจังแล้วตอนนี้ไปไกลแล้ว
เออ อืม
<laughs> ตอนนี้แบบใหญ่ขึ้นคือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขึ้นขนาดนี้ค่ะตอนแรกคิดว่าจะแบบทำแบบ
อ๋อ
แบบเล็กแบบเล่นๆอย่างเงี้ย
จ้ะจ้ะ
แต่ก็ความจริงใจก็มี
ช่วงโควิดเนี่ย
เออ
แต่ก็ไม่ไม่ไม่รู้เลยว่าจะแบบใหญ่โตขนาดเนี้ย
เออแต่ feedback ดีใช่ไหมแบบว่าผลตอบรับมา
ดีค่ะดีทุกคนทุกคนชอบยัง
เออรวยแล้ว
อันนี้ลงทุนไปเยอะไหมครับหนัก
ก็ก็ครึ่งครึ่งอะค่ะกับพี่ฮั่นกับหนูครึ่งครึ่งใช
อืม อ่าให้เนื้อแน่นมากเลยเราคุ้มใช่ไหมคะหรือยังไง
่ ถ้า จริงๆเหนื่อยนะ
เออ
<laughs> เพราะว่าการที่แบบมีเนื้อส้มก็คือแบบต้องต้องแบบใช้อีกแรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเหนื่อยแต่ก็แบบ อยากให้มันคุณภาพคงที่อะค่ะก็เลยแบบทำแบบพยายามที่จะให้ดี
เราแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะ
เอ่อของคือจริงๆทั้งคู่ก็อยู่เบื้องหลังแต่ว่าพี่ฮั่นก็จะรายละเอียดกว่าคือแบบเรื่องเรื่องแบบแบบทุกอย่างอะค่ะคือแบบในบริษัทก็จะแบบของพี่ฮั่นเลยแบบเรื่องครีเอทีฟนู่นนี่นั่นแล้วก็หนูก็ช่วยบ้าง
อืม
แล้วหนูก็จะเป็นสาย media ใช
อืม่
ค่ะ
สั่งได้ยังไงลูก
เอ่อสั่งได้นะคะมีทาง Instagram Facebook Line Official นะคะดีจัง underscore juice ค่ะ
จ้ะอาถามที่เกาหลีบ้างคุณแม่อยู่ที่
ค่ะ
บ้างครอบครัวที่นู่น
นู่นเป็นไงบ้างอืม
เขาจริงๆเขามี เริ่มมีอีกแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วอะค่ะตั้งแต่แบบอีเทวอนเนาะ
เอออีกรอบ ค่ะ
ก็เลยเขาก็เป็นห่วงกันแต่ก็อืม ตอนนี้ที่ไหนก็ต้องระวังด้วยกันแหละใช่ค่ะก็คือแบบสวมหน้ากากตลอดเวลาแล้วก็ล้างมือบ่อยๆแค่นั้นก็พอค่ะ
จ้ะเออ อย่างอย่างที่นู่นดูเหมือนจะแบบรุนแรงกว่าบ้านเราอย่างคุณแม่อยู่อยู่ที่นู่นยังไงบ้างครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆคือแบบรุนแรงเพราะว่าคือแบบออกจากบ้านไม่ได้แล้วก็ เอ่อสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือหาแมสไม่ได้แล้วหนูก็ส่งไปแล้วก็แบบไม่ได้ถึงสักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่คือแบบ คุณแม่ออกจากบ้านไม่ได้เพราะไม่มีแมส
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบหาก็ไม่ได้ก็เลยเป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้คือแบบลื่นลื่นแล้วอะค่ะก็คือแบบซื้อได้ปกติ
ย้อนกลับไปช่วงนั้นเราห่วงมากน้อยแค่ไหนครับแบบมันกังวลไหม
ถึงขั้นร้องไห้ไหมตอนนั้นอะ
มันไกลกันด้วยเนาะแล้วแบบไปหาไม่ได้อีกอะไรเงี้ย
เออเป็นห่วงเป็นห่วงเฉยๆแต่ว่าคือแบบตอนนั้นคือแบบเพิ่งเพิ่งเจอกันคือแบบหนูไปหนูกลับมาจาก
เพิ่งกลับมาจากเกาหลี
ใช่ค่ะช่วงกุมภาแล้วก็เริ่มระบาดช่วงหลังๆนั้นก็ก็เลยแบบ แค่เป็นห่วงเฉยๆว่าแบบอย่าออกไปไหนนะคือแบบอยู่แต่บ้านเลยอย่างเงี้ยอืม
แล้วเขาอยู่กับใคร
กับครอบครัวค่ะใช่ทุกคน
แต่แกก็ดูแลตัวเองดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้นานสุดไหมที่ไม่ได้กลับบ้าน
นานสุดนานสุดตั้งแต่ ตอนตั้งแต่ เดือนสองแล้วก็หกเดือนปะคะ
เออ
ใช่ใช่ปะ
ซึ่ง
เอ๊ะ
หลายเดือนแล้วแหละสี่เดือน
เออหลายเดือนค่ะห้าเดือนใช่ <laughs> ใช่ค่ะคือปกติหนูก็จะบินไปหาแบบทุกๆสามเดือนอยู่แล้วไงค่ะแต่ว่าคือตอนนี้คือแบบไปไม่ได้
เออ เออ
ใช่คือจริงๆไปได้แต่ว่ากลับไม่ได้ <laughs> อืมใช่ค่ะ
เออ แล้วคุณแม่เขาเป็นห่วงเรายังไงบ้างมันยังอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเขาก็เป็นห่วงเพราะว่าคือแบบช่วงนั้นก็หนูก็ไปไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเขาก็เป็นห่วงว่าคือแบบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพยายามใส่แมสนะลูกอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่เราก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้กลับมารับงานแล้ว
อ๋อค่ะเหมือนเดิมค่ะ
อ่าโอเคไหมขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณ